สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับผมกับช่องสมปีอีสาน ช่องที่พาพี่น้อง ไปเบิ่งวิถีชีวิต การหาอยู่หากิน แล้วก็อาหารอีสานแซ่บๆครับผม มื้อนี้ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับผม มื้อนี้ผมมีแขกรับเชิญครับผมมีแขกรับเชิญมามื้อนี้เดี๋ยวให้พ่อแนะนำตัวจักหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมพ่อคำตันดงคำผุย มื้อนี้ก็ อาจารย์เพิ่นให้มา เฮ็ดแคนกับ โอแจนนี่กับอิเล็กโทนใส่กันว่าจะเป็นจั่งใดวิธีขึ้นแคนเทียบแคนแทงกับโอแจนเนาะครับเนาะ ครับผมมีหยังให้เพิ่นอาจารย์โลดจัดการเองที่นี่ ครับสวัสดี
ครับผมพี่น้อง เฮาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วผมได้สอนพี่น้อง พื้นฐานการเล่นลายสุดสะแนน เนาะครับ ทั้งคีย์ G major แล้วก็ C major มื้อนี้มี FC ถามมาหลายพี่น้อง ถามมาหลายว่าเทียบแคนใส่จังไดเทียบใส่คีย์บอร์ด
เทียบแบบใด
เทียบแนวใดสิเทียบแคนคีย์นี่คีย์บอร์ดสิเล่นคีย์ใด
โอ้
นั่นนะครับ มีพี่น้องถามมาหลายพอ
คนสงสัย
ครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ ผมก็สิมาขายค่ายขอสงสัยพี่น้อง ว่าเทียบแคน ทางสุดสะแนนเนี่ยเทียบจังไดพี่น้อง ครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้อง การเทียบแคน มีวิธีการจำง่ายๆพี่น้อง เทียบแคนทางสุดสะแนนให้พี่น้องเทียบแคนทางน้อยก่อนครับไล่น้อยก่อนสมมติว่าพอแคนตรงนี้ ทางน้อยครับทางน้อย ครับ ครับ เทียบแล้วครับตัวนี้แคนดวงนี้ ทางน้อยคีย์ G minor พี่น้อง G minor ครับ ทีนี้วิธีการเฮาสิเล่นสุดสะแนนเฮาสิเล่นคีย์ใดคีย์บอร์ดสิเล่น C ใดคีย์ใดครับถ้าเป็นแคนคีย์นี้ วิธีการจำพี่น้องมีหลักการจำง่ายนิดเดียวครับเป็นสูตรของผมหรือสูตร สิเป็นสากลหรือบ่ก็บ่ฮู้เด้บ่แต่ว่าเป็นสูตรของผมเนี่ย
อ๋
สูตรของผมวิธีการจำของผมเนี่ย
เพราะว่า
ง่ายๆครับพี่น้องก็คือสมมุติว่า C G major G minor นะครับเนาะ ก็ให้พี่น้องลบไป2ก็คือ G แล้วก็สิเป็น F sharp เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เป็น F แม่นบ่ครับเพราะฉะนั้นเวลาเฮาเล่น ลายสุดสะแนนคีย์บอร์ดก็สิเล่นลาย F major F major ลองเทียบทั้งสุดสะแนนของพ่อบัดนี้ น่ะเห็นบ่ครับพี่น้อง มาที่นี่พี่น้องฟังมานี่พี่น้อง คีย์ F major มีตัวใดแน่ก็มีตัวหลังของ F ก็สิมีตัวหลังก็สิมี F มี G มี A มี C มี D พี่น้อง นั่นคือทางของ F major ก็คือว่าไงว่าทางน้อยคีย์ใดให้เฮาลบ2แล้วเฮาเล่นทาง major ก็สิถือกันทางสุดแนนครับ เดี๋ยวพี่น้องฟังเบิ่งตัวอย่างครับฟังเบิ่งตัวอย่าง พี่น้อง พอลองเบิ่งครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เห็นไหมพี่น้อง วิธีการจำง่ายๆ เทียบทางน้อยก่อน ถ้าทางน้อยคีย์ใดให้ลบ2แล้วก็เล่นทาง major มันสิเป็นทางสุดสะแนนของแคนดวงนั้น เช่น ถ้าเป็นแคนคีย์อื่นถ้าเป็น C C minor สิครับ C minor พี่น้องก็ลบ2ครับก็เป็น B แล้วก็ B flat พี่น้องก็สิเล่นทาง B flat major ถ้าเป็นแคน D minor ทางน้อยเฮาก็ลบ2ก็เป็น C sharp แล้วก็ C เฮาก็เล่นทาง C major ก็สิถึงสุดเสแนนของแคนดวงนั้นพี่น้อง นี่เป็นทริคเล็กน้อยๆที่นำมาฝากพี่น้องฟังมาฝาก FC ทั้งหลายแหล่เนาะครับเนาะพ่อเนาะ
ดีเนาะดีเนาะอาจารย์ดีได้เนี่ยคือว่าให้ความรู้
ครับผม ครับ
ทั่วๆไปแล้วก็บ่หวงวิชา
ครับ ครับ
บ่มีหวง
เอาความรู้มาฝากพี่ฝากน้องฝาก
เอาความรู้มาฝากครับ
FC ทั้งหลายมีคนสงสัยว่าอาจารย์มันบางเทื่อมันเทียบคีย์บ่ถูกเทียบถูกอยู่ทางน้อยแต่ว่าเวลาไปทางใหญ่ เวลาไปทางซอย
เรื่องเขา ทั้งซอยทั้งสุดคะแนนไปบ่เป็น
ไปบ่เป็นมันจักสิจับคีย์ใด
อ่า
จังซั่นนะครับมันเป็นจังซั่น ก่อนส่งท้ายเดี๋ยวผมสิเล่นให้พี่น้องฟังอีกเทื่อนึงเนาะสิเล่นทางสุดแนนแล้วก็สิอวยเขาทางยาวจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
เอา
โอเคเอาพี่น้องฟังนำกันครับผม นี่พี่น้องเป็นการเล่นนี่เวลาเฮาเข่ายาวมันก็สิเข่าเป็น G คีย์ G minor พี่น้องเวลาเฮาไว้มาสุดสุะแนนมันก็สิเป็นคีย์ F major พี่น้อง จำง่ายๆเทียบไล่น้อยก่อนแล้วก็ลบ2ลงไปแล้วก็เล่นทางไมเนอร์โอ้ทางเมเจอร์พี่น้อง ก็สิเป็นทางสุดสุะแนนของแคนตรงนั้นครับผมพี่น้อง
บ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังครับพี่น้องถึกแน่นอนครับ
อืม อ่า
ผมรับประกันเลยถึกแน่นอนครับถึกแน่นอนเป็นการ ทิปเล็กๆน้อยๆเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นดีแล้วดีแล้ว
ฝากแก่อาจารย์ทั้งหลายบางคนมันก็ยังบ่ทันฮู้
แม่นแม่น
นะครับเนาะเอามาฝาก
เอาบ่ถือ
สำหรับคีย์นี้สำหรับคลิปนี้ ผมกับบ่คำตัน ครับขอจากพี่จากน้องไปเพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากไปฟังเสียงแคนม่วนๆจากบ่คำตันจักหน่อยครับพี่น้อง